สวัสดีครับ รายการ Global Wrap พบกับผมมิวอนแมทธิว รัตนธราธรเป็นผู้ดำเนินรายการ และคุณธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์ตำแหน่งผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายที่ปรึกษาการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ซีมิโก้วันนี้เราจะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะตลาดสหรัฐและตลาดฮ่องกงซึ่งดูจะคึกคักเป็นพิเศษเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณธีรพัฒน์เล่ารายละเอียดให้ฟังครับ
ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมนะครับ
ครับ
ทั้งดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ฮ่องกงเนี่ยยังคงปรับขึ้นนะครับโดยดัชนี S&P 500 ของสหรัฐเนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ 3% นะครับจาก
ครับ
สัปดาห์ก่อนหน้านะครับโดยมีปัจจัยหนุนนะครับจากคำแถลงของประธานเฟดนะครับต่อนโยบายการเงินนะครับที่จะให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยขยับขึ้นสูงได้นะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมทั้งความคืบหน้าของวัคซีนโควิด -19 นะครับ
ครับ
ซึ่งการปรับขึ้นของดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ยังคงนำโดยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับอาทิ Microsoft Facebook แล้วก็ Amazon นะครับรวมทั้งยังมีหุ้นน้องใหม่อย่าง
ครับ
Salesforce นะครับซึ่งเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ระบบบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าไปคำนวณน้ำหนักในดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับนอกจากนี้ก็ยังมี Amgen นะครับบริษัทยาด้านไบโอเทคโนโลยีนะครับ Honeywell บริษัทเทคโนโลยีด้านการบินและอุตสาหกรรมนะครับซึ่ง 3 บริษัทนี้ก็จะมาแทนที่ไฟเซอร์นะครับบริษัทวิจัยและก็พัฒนายานะครับ Raytheon นะครับบริษัทผู้จัดหาและก็บริการเทคโนโลยีในระบบอาคารและก็การบินนะครับรวมทั้ง
ครับ
Exxon Mobil นะครับเป็นบริษัทด้านพลังงานนะครับซึ่งบริษัทนี้เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่เก่าแก่ที่สุด ในตัวดัชนีดาวโจนส์นะครับโดย การนำเข้าของหุ้น3ตัวนี้เนี่ยก็มีผลในวันจันทร์ที่31ที่ผ่านมานะครับส่วนดัชนีห้างเส็งของฮ่องกงเนี่ยก็ปรับขึ้น 1.2% นะครับจากสัปดาห์ก่อนหน้านะครับก็มาจากการนำของหุ้นAIA แล้วก็ Tencent นะครับ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยในสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ 7 กันยายนนะครับก็จะมีหุ้น 3 ตัวนะครับได้แก่ Xiaomi นะครับ Wuxi แล้วก็ Alibaba นะครับก็จะเอาหุ้น 3 ตัวนี้เข้าไปคำนวณในดัชนีห้างเส็งนะครับก็คาดว่าจะช่วยให้ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยกลับมาคึกคักมากขึ้นนะครับเพราะว่า 3 ตัวนี้ถือว่าเป็นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเช่นเดียวกันครับ
ครับผมต่อไปผมอยากจะให้คุณธีรพัฒน์เจาะลึกหุ้น IPO ของบริษัท Ant Group นะครับว่าทำไมตัวบริษัทนี้ถึงมีมูลค่าสูงถึง 2 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐโดยจะเริ่มจากลักษณะธุรกิจก่อนเลยครับผม
ครับก่อนอื่นก็มาดูนะครับว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่มีข่าวนะครับว่า Ant Group เนี่ยจะยื่นเข้าจดทะเบียนยังตลาดหุ้นฮ่องกงแล้วก็ตลาดหุ้นฮั่งเส็งนะครับ
ครับ
ก็เป็นการจดทะเบียนเข้าตลาดที่เรียกกันว่าเป็น dual listing นะครับก็คือจะเข้าไป ซื้อขายกันพร้อมกัน2ตลาดเลยนะครับคาดว่าดีลนี้เนี่ยจะมีการระดมทุนได้ถึง 30,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งก็จะทำเป็นสถิติสูงสุดนะครับในหุ้นที่มีการทำ IPO มาเท่าที่เคยมีมานะครับแล้วก็คาดว่าจะเข้าทำการซื้อขายเนี่ยในกระดาษเนี่ยในเดือนตุลาคมปีนี้นะครับ
ครับ ครับ
ในการระดมทุนครั้งที่แล้วเมื่อปี 2018 เนี่ยบริษัทระดมทุนได้ 14,000 ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับก็เทียบเป็นจำนวนมูลค่าทั้งบริษัทเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 150,000 ล้านเหรียญนะครับ
ครับ
คราวนี้เรามาดูกันว่า Ant Group จะมีมูลค่าตลาดเท่าไหร่นะครับจากการระดมทุนครั้งนี้นะครับเรามาดูความเป็นมาของบริษัทก่อนนะครับคือตัว Ant Group เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี 2004 นะครับในช่วงที่ e-commerce ของ Alibaba เนี่ยเป็นที่นิยมนะครับอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมนะครับภายใต้ Alipay App นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยมีผู้ใช้บริการ Alipay เนี่ยมากกว่า 1,000 ล้านคนนะครับแล้วก็มีผู้ขายร่วมธุรกิจอยู่ ราว 80 ล้านรายนะครับ
ครับ
ในรายการธุรกรรมการจ่ายเงินเนี่ยของ Alipay เนี่ยคาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง 18 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ
ครับ
นอกจากการทำธุรกรรม e-payment เนี่ยใน Alipay เนี่ยยังสามารถทำธุรกรรมการขอสินเชื่อเพื่อการบริโภคการลงทุนแล้วก็ประกันนะครับที่เราเรียกว่า Financial Technology หรือเรียกว่า FinTech นะครับในส่วนของสินเชื่อเพื่อการบริโภคนะครับซึ่งใช้ชื่อว่า Credit Tech นะครับบริษัทเป็นตัวแทนให้บริการสินเชื่อเพื่อการบริโภคทางออนไลน์นะครับที่ใหญ่ที่สุดในจีนนะครับ
ครับ
โดยมีตัวเลขสินเชื่อคงค้างที่บริษัทเป็นตัวแทนเนี่ยอยู่ที่ 300,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับเมื่อเทียบกับยอดสินเชื่อทั้งระบบของไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
500,000 ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับ
ครับ
ส่วนบริการการลงทุนหรือเรียกว่า Investment Tech เนี่ยบริษัทมี AUM อยู่ที่ 600,000 ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับใหญ่กว่าเมื่อเทียบกับมูลค่าสินทรัพย์ภายใต้การจัดการของกองทุนไทยนะครับที่รวมกันอยู่ที่ประมาณ 1.5 แสนล้านนะครับ
ครับ
ส่วนธุรกิจประกันเนี่ยหรือที่เรียกกันว่า InsurTech เนี่ยบริษัทก็มียอดอยู่ที่ประมาณ 7.8 พันล้านนะครับเทียบกับเบี้ยประกันชีวิตของไทยทั้งระบบที่
ครับ
20,000 ล้านเหรียญนะครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับและไม่ทราบว่าผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของ Ant Group เป็นอย่างไรบ้างครับ
ตัวบริษัทนะครับทำรายได้เพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานะครับจาก
ครับ
9,800 ล้านเหรียญนะครับในปี 2017 นะครับมาเป็น 1.8 พันล้านเหรียญในปี 2019 นะครับในขณะที่กำไรสุทธิปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ที่ 3,600 ล้านเหรียญนะครับส่วนในช่วงครึ่งแรกของปี 2020 เนี่ย Ant Group ทำรายได้ประมาณ 10,000 ล้านเหรียญนะครับเพิ่มขึ้น 38% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับส่วนกำไรสุทธิในรอบครึ่งปีนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 3.5 พันล้านเหรียญนะครับเพิ่มขึ้นถึง 6 เท่าตัวนะครับเมื่อเทียบกับครึ่งแรกของปี 2019 นะครับในอดีตเนี่ย Ant Group จะมีรายได้หลักนะครับมาจาก Digital Payment นะครับแต่หลังจากที่บริษัทเนี่ยให้บริการเทคโนโลยีทางด้านการเงินนะครับรายได้ส่วนนี้เนี่ยที่เคยมีสัดส่วนมากกว่า
ครับ
50% เนี่ยก็ลงมาเหลือไม่ถึง 30% นะครับ
ครับ
ในขณะที่รายได้จาก FinTech ตอนนี้เนี่ยมีสัดส่วนมากกว่า 60% นะครับซึ่ง 2 ใน 3 เนี่ยมาจากการให้บริการสินเชื่อนะครับ บริษัทเองเนี่ยทำรายได้จากการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับผ่านธุรกรรมนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของที่เก็บจากธนาคารนะครับแล้วก็บริษัทหลักทรัพย์จัดการแล้วก็บริษัทประกันนะครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ และไม่ทราบว่าตัว valuation ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ครับถ้าหากเปรียบ Ant Group นะครับกับบริษัทที่ทำธุรกิจใกล้เคียงกันเนี่ยก็คงจะเปรียบกับตัว PayPal ของสหรัฐนะครับซึ่ง PayPal ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ใช้บริการอยู่ 300 ล้านคนนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ย PayPal ทำกำไรสุทธิได้ 2,400 ล้านเหรียญนะครับต่ำกว่า 30% นะครับเมื่อเทียบกับของ Ant Group นะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ย PayPal เนี่ยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 240,000 ล้านเหรียญนะครับแล้วก็ซื้อขายกันที่ PE ที่ 90 เท่านะครับหากใช้ตัวเลขกำไรของ Ant Group ในปีที่แล้วเนี่ยที่ 3.6 พันล้านเหรียญนะครับแล้วก็ใช้ PE ที่ 90 เท่าเปรียบเทียบเนี่ยก็จะได้ประมาณมูลค่าตลาดของ Ant Group เนี่ยที่ประมาณ 3 แสนล้านเหรียญนะครับ
ครับ
แต่หากใช้ดีลของการซื้อขายเมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาซื้อขายกันที่ PE 70 เท่าเนี่ย Ant Group ก็จะมีมูลค่าตลาดราว 2.4 ล้านนะครับทั้งนี้เนี่ย PayPal เนี่ยมีรายได้หลักมาจาก e-payment นะครับซึ่งมีอัตรากำไรสุทธิต่อรายได้ที่
ครับ
14% นะครับต่ำกว่านะครับเมื่อเทียบกับของ Ant Group นะครับที่มีรายได้หลักมาจาก FinTech นะครับแล้วก็มี Net Profit Margin ถึง 33% ครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ รบกวนอยากให้ช่วยแชร์เกี่ยวกับประเด็นสำคัญการลงทุนของ Ant Group ด้วยครับผม
ครับประเด็นการลงทุนของ Ant Group เนี่ยก็คือมาจากเรื่องของการจับจ่ายซื้อขายสินค้าผ่านบริการนะครับผ่าน e-payment นะครับซึ่งในจีนเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมากนะครับโดยมีปัจจัยสนับสนุนเนี่ยมาจากการเข้าถึงของอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์มือถือนะครับโดยประเทศจีนเนี่ยมีจำนวนประชากรเนี่ยประมาณ 1.3 พันล้านคนนะครับมีการใช้อินเทอร์เน็ตราว 800 ล้านคนนะครับแล้วก็สัดส่วน 98% เนี่ยมีการใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยตัวเลขจากธนาคารกลางจีนเนี่ยคาดกันว่าธุรกรรมการซื้อขายผ่านโทรศัพท์มือถือในประเทศจีนเนี่ยจะมีมูลค่าสูงถึง 52 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับในปี
ครับ
2019 นะครับมีอัตราการเติบโตเฉลี่ย 34% นะครับต่อปีในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แล้วก็คาดว่าจะยังคงขยายตัวในระดับที่สูงต่อไปตามการเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศจีนนะครับทั้งนี้เนี่ยการใช้จ่าย e-payment ในธุรกรรม e-commerce ของจีนเนี่ยยังมีโอกาสการเติบโตได้อีกมากนะครับโดยเฉพาะในเมืองรองแล้วก็เขตชนบทของจีนนะครับที่มีประชากรรวมกันเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศนะครับ
ครับ
ก็ยังมีความต้องการสินค้าและบริการอีกมากในขณะที่ร้านค้าเนี่ยยังเข้าไปไม่ถึงนะครับเช่นเดียวกับการเข้าถึงสินเชื่อแล้วก็การลงทุนแล้วก็ประกันนะครับที่ของจีนเนี่ยถือว่ายังต่ำกว่าเมื่อเทียบกับประเทศที่กำลังพัฒนาเหมือนกันนะครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ ข้อมูลแน่นมากครับ ก่อนที่เราจะปิดท้ายรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ KTZ ผ่าน KTZ Intertrade วันนี้ผมขอขอบคุณคุณธีรพัฒน์อีกครั้งนะครับสำหรับข้อมูลเรื่องหุ้นและเศรษฐกิจต่างประเทศสำหรับนักลงทุนพบกันใหม่รอบหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ